โอกาสสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะที่กำลังติดตามช่องบ่าวอั๋นในขณะนี้เนาะ ก็บ่ได้พบพ้อกับพี่น้องโดนเติบแล้วเนาะพี่น้อง ย้อนภารกิจ เวียกหลายอย่างเนาะ เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มายามตุ่มปลาไหลครับ ใส่ไปแต่มื้อวานนี่ครับ ตอนใส่ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง พายุเข้าครับ ครับ เบิ่งฝนนี่มาแล้วครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ออกมาก็ฝนรินเป๊กๆ ครับพี่น้อง ก็เลยฟ้าวมายามตุ่มปลาไหล บั้งแรกครับเนี่ย ใส่ไว้ฝายน้อยนี่ก็ใส่บั้งเดียวเนาะ บั้งลั่นเนาะ แต่ว่าใส่ไว้ใส่ห้วยตุ่มเนาะพี่น้อง ตุ่มซิ่งนะครับ ตุ่มแกลลอนนะครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ เอาขึ้นมาแล้วมีตัวแล้วตัวนี้ มีตัวแล้วครับเนี่ย นี่ถ่ายพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยปานใดครับ มีตัวนะครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวบ่าวอั๋นขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงเนาะพี่น้อง ครับ ได้สองตัวพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เนาะ สองตัวกำลังงามๆ ครับ บั้งแรกครับ เรียบร้อยครับ จะพยายามซุ่มอยู่สายห้วยอีกหลายบั้งนะครับ ห้าหกบั้งนะครับ บ่แม่นบั้งลั่นเนาะ ตุ่มครับ บ่ผิด โดนๆ ถ่าย บ่ผิดบ่ถืกเนาะพี่น้อง ไปครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ มาไฮ่มานา ฝนนี่ตกแล้วพี่น้อง ผู้ทั้งหล่มครับ ทั้งเพชรบูรณ์ครับ อยู่ร่องนาบ่าวอั๋นนี่แหละครับ ใส่ไว้ วานฝนตกบ่ได้ถ่ายตอนใส่เนาะ ถ่ายตอนมายามนี่แหละ ตื่นแต่เช้า ไปครับ บรรยากาศ นี่คือตะกร้าบ่าวอั๋นนะพี่น้อง น้ำเต็มไฮ่เต็มนาครับ ไปครับ กาก็ขึ้นดีเติบอยู่เนาะ ยามตุ่มกันครับพี่น้อง ปลาอ้อยมากครับ <coughs> ทางหน้านะพี่น้อง มีตัวบ่เนาะ ได้ไปแล้วสองครับ เบิ่งปลาอ้อยเลาะสายห้วยนะครับ น้ำมันไหลเนาะ ปลาไหลมันบืนขึ้นมา เป็นน้ำหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยว ตุ่มคือแข้งเนาะ ตุ่มนี่แข้งพี่น้อง หม่องนี้ใส่ไว้สองหลังเนาะ ตัวบ่ โอ้ย บ่มีพี่น้อง ผ่านไป เอาแบบเรียวๆ เลยพี่น้อง ได้คือได้ ถืกคือถืก บ่ถืกคือบ่ถืกครับ สดๆ ตุ่มหลังหนึ่ง โอ้ นี่มีครับเนี่ย นี่มีตัวครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ ง่ามูลเบิดเนาะ เห็นบ่ครับ ง่าเก่าแล้วเนาะ หนึ่งแต้ม เป็นสามแล้วครับพี่น้อง ตุ่มตะเสา มันก็บ่มีฮอดหม่องสิตั้งกล้องเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ขึ้นพี่เนาะ หลังนี้มีครับเนี่ย ได้ละสามครับ ไซส์กำลังงามๆ ครับพี่น้อง กำลังส่ำหัวโป้มือเนาะ ออก โอ้ มาครับ ห้อยหมุนง่าหักเบิดครับ ง่าหักเบิดครับ หมุน ง่านี่ก็บ่ได้เปลี่ยนครับ ตั้งแต่ปีกายเนาะ จุกโป่งครับ บ่ได้เปลี่ยน มันผุ มันพังเนาะ ได้สี่แล้วครับ สี่นี่ก็มันโลนะพี่น้องเนี่ย อีก สี่หลัง สามสี่หลังนี่นะ จำบ่ผิด ไปครับ น้ำมันหัวจะท่วมป่าหญ้าขึ้นมาครับพี่น้อง น้ำไหลครับ นี่เนาะ จีรีเนาะ มีตัวครับพี่น้อง มีตัวครับ เห็นบ่พี่น้อง มีตัว มีตัวครับ โอ้ หมุนจนว่าง่าหมุนเบิดครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนจะได้สานง่าใส่ไหมเนี่ย โอ้ หมุนจนง่าพังเบิดพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องเป่าเอาตัวนี้ครับ นี่ต้องเป่าเอาครับ เพราะว่าง่ามันหมุนเบิดเนาะ หมุนง่าหมุนเบิด บ่ซั้นออก หลังนี้ครับ มันบ่ มีตัวไหม มีตัวหรือเปล่า บ่ นี่บ่มีตัวเนาะ หลังนี้บ่มีตัวครับ ตะบักหอยเนาะ ไม่เป็นไร มีหลังถืกหลังบ่ถืกครับ เดี๋ยวระวังเลยพี่น้อง มาเนาะ ปลาหกเนาะ หญ้าข้างห้วยหก ระวังหลายเนี่ย หลังหนึ่งครับ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวถ่ายพี่น้องมึง หลังนี้ก็บ่มีครับ หลังนี้ก็บ่มีเนาะ หลังสุดท้ายเนาะ หลังสุดท้ายอยู่พุ้นเนาะ ครับ มาผู้เดียวครับพี่น้อง ลักคุเล่อยู่ หลังสุดท้ายของวันนี้ ลองมาใส่เบิ่งครับ ใส่เบิ่ง นี่ครับ นี่ดินแล้ว ปลาไหลมันขึ้นไปเทิงแล้วเนาะ อันนี้ก็บ่มีครับ โอเคครับ ปลาไหลมันขึ้นไปนำสายห้วยเนาะ หม่องน้ำไหลหน่อยๆ ครับ ปลาไหลมันสิขึ้นไปหากินเนาะ ขึ้นไปฮอดไฮ่นาพุ้นละ เดี๋ยวสิได้เอาตุ่มเก็บรวมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าได้จักตัวเนาะ เดี๋ยวตุ่มเก็บ ครับ ไปเบิ่งกันว่าได้จักตัว ยามเรียบร้อยแล้วครับ ฝนก็จะตกมาเนาะพี่น้อง ไปครับ เก็บสัมภาระครับ ขึ้นไปครับ ไป เดี๋ยวไปเทใส่ถังเบิ่งเนาะ ว่ามันได้จักตัวครับ ไปลุ้นกันเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อย ยามเรียบร้อยแล้วครับ หลังหนึ่ง ง่าเหยียบ ง่าพังเบิดครับ ต้องเฝ้าเอา ไปครับพี่น้อง วันนี้ท่านได้เฮ็ดดำนาอยู่ครับ ตกกล้าไว้ น้ำก็เต็มไฮ่เต็มนาครับพี่น้อง ฝนตกเนาะ พายุเข้าเนาะ ไปครับ เอาเสื้อกันฝนมานำพี่น้อง แต่ฝนตก แต่บ่ได้ใส่ครับ ไฟนี่ครับ หลายตัวด้วยพี่น้อง โลนะครับ ตัวออกครับพี่น้อง หลายตัวอยู่ครับ ใส่งามๆ ครับ ตัวเงี้ยๆ ครับ มันโลน้อยๆ น้อง โลหน่อยๆ เนาะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเนาะพี่น้อง ห้า หกตัว หกตัวครับ ดูใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง มันๆ ครับ ตุ่มห้าหกหลัง กับบังลั่นอีกอันหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่าวอั๋นเอาเหยื่อมาบ่หลายครับ เมื่อวานนี่ครับ เตรียมเหยื่อบ่หลาย ลองมาใส่เบิ่ง น้ำใหม่ฝนใหม่ มันเป็นไฮ่นาครับ ปลาไหลบืนเนาะ มันๆ ครับ เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิเข้าบ้านแล้วก็สิเอาสิสานง่ามาใส่ มาเปลี่ยนง่าตุ่มเนาะ เพราะว่าง่ามันง่าเก่าแล้วมันหักเนาะ เวลาปลาไหลมันเข้า มันหมุนแล้วมันหักครับ มันจะออกได้เนาะ บ่าวอั๋นก็สิไปหาเอาไม้มา เอาไม้ไผ่มาจักตอกแล้วก็สานง่าใหม่ครับ สานง่า วิธีสานง่ากับบ่าวอั๋นก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กดเข้าไปเบิ่งได้ครับ ในช่องบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านเนาะ การสานง่าตุ้มปลาไหลเนาะ ตุ้มซิ่ง วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ด วิธีการเฮ็ดตุ้มก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ เฮ็ดแบบใดแบบใดก็ลงคลิปไปเบิ่งเอาเนาะ ก็กดเข้าไปเบิ่งได้ครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มายามตุ้มปลาไหลแต่เช้าเนาะ ก็หมานเติบอยู่ครับ ก็ได้ ก็พอได้กินเนาะ บ่ถึงว่าขี้ร้ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นเอฟซีบ่าวนำแน่ หลังจากห่างหายไปโดนบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หาอยากหากินครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วเนาะ ครึ้มมาอีกแล้วครับ พายุเข้า สำหรับคลิปนี้บ่าวอั๋นกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง